Mazda สอง S-Leather ปี สองพันยี่สิบสี่ ใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มมาก ๆ เพราะเขาวิ่งไปเพียงแค่ หมื่นสี่พัน โลเท่านั้น ใช่แล้ว หมื่นสี่พัน โลเท่านั้น รถสวยใช้ง่ายขับคล่องประหยัดน้ำมัน แถมฟังก์ชันบอกเลยว่าจัดเต็มสุด ๆ ภายในเขาก็คุมโทนสีดำสวยหรูดูสปอร์ตเท่ ๆ แบบนี้เลย ตัว S Leather Leather แปลว่าหนัง ตัวนี้เขาก็เลยได้เบาะหนังจากโรงงานแบบนี้เลย หน้าจอทัชสกรีนรองรับระบบบลูทูธ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ฟังเพลงได้สบาย ไม่พอเท่านั้นตัวนี้เขาได้ Apple CarPlay แล้วด้วย เป็น Apple CarPlay แบบ Wireless อีกต่างหาก เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้เลยไม่ต้องเสียบสายชาร์จ ทีนี้เราก็สามารถเชื่อมต่อกับ Google Map ดูเส้นทางได้สบายๆ ไม่พอเท่านั้นเขายังมี Wireless Charger มาให้อีกด้วย ส่วนพวงมาลัยเขาก็เป็นแบบ Multi Function คันนี้เขายังมี Paddle Shift ที่หลังพวงมาลัยมาให้อีกต่างหาก เก้าอี้คนขับปรับที่นั่งไฟฟ้า ไม่พอเท่านั้นเขายังมี memory จดจำตำแหน่งที่นั่งมาให้อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นรถใช้ง่ายขับคล่องประหยัดน้ำมันแถมฟังก์ชันจัดเต็มสุดๆ จะบอกให้ว่าค่าตัวเขาก็น่ารักมากๆ คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองทุกคน อีกทั้งยังฟรีดาวน์ได้เลยตกผ่อนเดือนละ แปดพัน บาทก็เป็นเจ้าของได้แล้ว มั่นใจได้รถสวยคุณภาพไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำแน่นอน รับประกันระบุในสัญญาซื้อขายไม่ได้พูดกันปากเปล่าด้วย ใครเล็งอยู่ห้ามพลาดมีคันเดียวเท่านั้นรีบทักมาด่วน และถ้าไม่อยากพลาดรถดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ